รูปนี้เป็นรูปที่น่าจะหลุดออกมาตั้งแต่เมื่อวาน บางข่าวบอกว่าหลุดมาตั้งแต่เมื่อวันซืนแล้ว แต่ว่าเท่าที่ผมเช็คข่าวในบ้านเราเนี่ยเพิ่งจะมาเอ่อตีโพยตีพายกันในวันนี้นะครับ ผมมองดูแล้วถ้ามันมาแบบนี้จริงๆ ผมว่าแม่งออกแนวจะไม่ work อย่างแรง มันมันไม่ได้ว่ะ ผมให้ท่านผู้ชมดูแล้วกัน คิดว่ามันได้วะล่ะ ภาวนาภาวนาให้มันเป็นแบบเป็นภาพที่ fake แล้วกัน ภาวนาให้มันเป็นภาพที่ fake ขึ้นมาแล้วกัน เพราะเอาจริงๆนะ ไม่เท่เลยว่ะ จริง มันไม่เท่เลย แต่ทีนี้มันก็จะมีเหตุผลประกอบด้วยเพราะว่ามันไม่ได้หลุดมาแค่รูปหลุดของ กันดั้มสองตัวนี้นะ มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบเป็นตารางการออกสินค้าของลุงด้วย แล้วมันมีชื่อของสองตัวเนี้ยอยู่ในนั้น เออ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ เอ๊ะมัน มัน มัน มันคงไม่มาเป็นอย่างนี้หรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ย เอางี้ เอางี้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราถามท่านผู้ชมก่อนดีกว่า ถามท่านผู้ชมก่อนดีกว่าว่า เห็นภาพนี้แล้ว คิดว่ามันจะจริงสักกี่เปอร์เซ็นต์ คิดว่ามันจะจริงสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วกัน เพราะผมดูแล้วมัน มันไม่น่าใช่ของจริงอะ เอาจริงนะ มันไม่น่าใช่ของจริง คือตอนเนี้ยหลาย หลายสื่อเนี่ยตีโพยตีพายกันไปเยอะว่าเนี่ยมันคือรูปหลุดดีไซน์ของ Gundam Freedom แล้วก็ Justice ร่างใหม่ เออ ประมาณนี้ ผมอ่ะ ห้าสิบ ห้าสิบ ผมไม่เชื่อว่ามันจะมาแบบนี้จริงๆ นี่อาจจะเป็นภาพที่ถูกทำให้ชัดหรือมีการคาดคะเนจากสื่อบาง บางแหล่งที่ปล่อยออกมานะครับ ผม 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 ผมไม่ค่อยเชื่อ เอาจริง ผมว่า ผม ผมว่ามัน มันไม่น่าใช่อย่างนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เชื่อ สำหรับผมนะ สำหรับผม นั่นแหละ คือ คือตอนเนี้ยเรา เราฟันธงอะไรไม่ได้เลยเว้ย เพราะเอาจริงๆนะ ถ้ามันมาอย่างนี้จริงๆ แม่ง ไม่อะ ไม่ไหวว่ะ มึงมาอย่างนี้จริง ไม่โอเคนะเว้ย เออ ภาวนาว่าอย่าเป็นอย่างนี้ อย่าขอร้อง อย่าเป็นอย่างนี้ จริงๆมันมี Destiny ด้วยนะ แต่ Destiny ผม ผม ผมว่า ผมว่า เอ่อ Destiny เนี่ย ไม่น่าใช่ Destiny มัน ผมว่ามัน มันไม่น่าใช่ เดี๋ยวผมจะลองอ่านของที่ข่าวต่างประเทศเขาพูดกันนะครับ คือไอ้ภาพ ไอ้ภาพเนี้ย มันหลุดมาจาก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้ที่มันเป็น Facebook ของจีนอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ใคร ใครจำได้มั่ง เออ คือภาพเนี้ยมันมาจากไอ้แอปที่มันเหมือน Facebook ของจีนอะ เออ มีการ เอ่อ โพสต์ภาพดีไซน์ของ Freedom กับ Justice ร่างใหม่ที่จะอยู่ในเรื่องของ เอ่อ Mobile Suit Gundam Seed Freedom อะนะครับ ทีเนี้ยรูปเนี้ยมันมาจากฝั่งจีน แล้วก็ยังไม่ได้รับการยืนยันด้วยว่าจะถูกต้องหรือเปล่า มันมาจากฝั่งจีนนะ ภาพเนี้ยย้ำก่อนเลยว่ามาจากจีน เออ คือ คือมาจากจีนเนี่ยกูเชื่อไม่ค่อยจะได้ละ เนี่ยมันเลยทำให้ผมเหลือแค่ ห้าส สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันมาจากแบบแหล่งข่าวอื่นก็โอเค แต่คือพอมันมาจากจีนเนี่ยคือแม่งไปทั่วเลย เพราะฉะนั้นเราเข้าใจตรงกันก่อนว่ามันหลุดออกมาจากประเทศจีน และยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่านี่เป็นภาพจริงนะครับ ไม่ใช่ WeChat ไม่ใช่ WeChat เวยโบป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นเราทำความเข้าใจกันก่อนนะครับผม เราทำความเข้าใจกันก่อนว่า ภาพหลุดนี้ไม่ได้หลุดมาจากทางบันได แต่มาจากที่ไหนไม่รู้สักแห่งหนึ่งในจีน ทีนี้เรามาพูดถึงโพยของสินค้าที่หลุดกันมาบ้างดีกว่า เดี๋ยวผมจะขึ้นโพย โพยมันจะเป็นภาพแตกๆเลยนะ แต่เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง โพยของสินค้าที่หลุดออกมาเนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณ สี่ ตัวที่มาจาก Gundam Seed Freedom นะครับ เป็น เอช จี ทั้ง สี่ ตัวเลย มีเอ่อ Freedom Gundam แต่ว่ามันลงท้ายด้วยคำว่าไข่ จะเป็น Freedom Gundam ไข่ แล้วก็ Justice Gundam ไข่ อีก สอง ตัวจะเป็น Gundam Seed Freedom Project A แล้วก็เป็น Gundam เอ่อ Gundam Seed Freedom Project B นะครับ ที่จะออกมาตอนเนี้ย เท่าที่ดู list แล้วจากภาคนี้นะ จากภาคนี้มีทั้งหมด สี่ ตัว เป็น เอช จี ทั้งหมดเลย เปิดเผยชื่อมาแล้ว สอง ก็คือ Freedom กับ Justice แล้วก็เป็น เอ่อ Product A Product B เหมือนกับของภาคแม่มดอ่ะ ก็คือบอกว่าเออ กูจะออกนะ แต่กูไม่ได้บอกว่าตัวอะไร พอเราเอาโพยของสินค้าที่จะออกมาแล้วมาเปรียบเทียบกับภาพหลุดออกมาเนี่ย มันก็เลยมีการคาดเดาว่า หรือจริงๆแล้วในภาคนี้เนี่ยจะมี Freedom สองร่าง แล้วก็ Justice สองร่าง ประมาณว่าเขาคาดเดากันว่า เอ่อ ที่มันหลุดออกมาเนี่ย เอช จี สี่ ตัวเนี่ยเป็น Freedom สอง แล้วก็ เอ่อ Justice อีก สอง นะครับผม มันก็จะไปเข้าเขากับรูปหลุดที่ออกมาก็คือมีทั้ง Freedom สอง ภาพ แล้วก็มี Justice สอง ภาพ อาจจะเป็นไปได้ว่าในภาคนี้เราอาจจะได้เห็น Freedom สอง ร่าง แล้วก็ Justice สอง ร่าง ประมาณนั้นนะนะครับคำว่าใครต่อท้ายเนี่ยมันใช้กันหลายวงการมาก ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Mask Rider หรือ เอ่อ Super Sentai หรือแม้แต่อะไรวะ Dragon Ball มัน มัน มันมาใช้กันเรื่อยเปื่อย ผมเชื่อว่านี่น่า นี่น่าจะไม่ใช่ชื่อที่แท้จริงประมาณนั้นนะนะครับ เอาเป็นว่าตอนเนี้ย เอ่อ ผมขอพูดไว้เลยแล้วกันนะว่าเรายังเชื่อสี่ภาพที่หลุดออกมาไม่ได้ ปกติแล้วผมจะถามท่านผู้ชมว่า เอ้ย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นดีไซน์ของ เอ่อ Mobile Suit ที่ออกมาแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมรู้สึกยังไงบ้าง รอบเนี้ยผมจะไม่ถามเพราะว่ามันยังไม่ใช่ final เข้าใจป่ะ มันยังไม่ใช่ของจริง มันยังไม่ มันยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นของจริง แต่ผมจะให้ความเห็นส่วนตัวไว้ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ ผมบอกเลยว่า ผมไม่โอเค เพราะแม่งไม่สวยเลย หุ่นของชินน่ะมีแต่ผมรู้สึกว่ามันคุ้นคุ้นตาเหมือนมันเคยผ่านตาผมมาก่อน อันเนี้ยคือคือที่เขากำลังคุยกัน อันนี้อันอันนี้คือในฝั่งของต่างประเทศนะครับ ไม่ใช่บ้านเรา คือมันคุ้นมันคุ้นผมมากว่า เอ้ย กูเคยเห็นที่ไหนวะ มันมันดูไม่ได้เป็นแบบดีไซน์ใหม่อะถ้าผู้ชมลองลองดูก็ได้อะลองดูก็ได้ คือที่ที่ผมที่ผมรู้สึกคุ้นเพราะว่าภาพมันภาพมันดูใหม่แบบใหม่ใหม่มากเลย ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ อันนี้มันมันมาจากไหนวะ คือมันมันคุ้นมากเลย ไอ้สองตัวที่แล้วอ่ะ ไอ้สองตัวที่แล้วเออ มันยังเป็นแบบภาพเบลอๆภาพไม่ชัดใช่ไหม แต่พอเป็น Destiny อ่ะ คือแม่งชัดเลยเว้ย อันเนี้ยผมผมค่อนข้างมั่นใจว่าอันเนี้ยน่าจะ fake มันเหมือนเอาเอา Destiny ไปบวกกับตัวอะไรสักตัวหนึ่งแล้วก็ออกมาเป็นในตัวเนี้ย เออ ผมก็เลยคิดว่านี่ไม่น่าจะใช่ภาพจริง อืม Justice กับ Freedom เนี่ยยังดูมีความเป็นไปได้มากกว่า แต่ถ้า Destiny มาอย่างนี้จริงนะ ผมบอกเลยแม่งไม่ต่างจาก Build Series เลย เหมือนแบบเนี่ยถ้าบอกว่าอยู่ในจักรวาลของ Build Series ผมก็เชื่อ เหมือนแบบเอ้ย นักแข่งจากประเทศไหนให้รู้แม่งชอบ Destiny มากเอา Destiny ไปโม แล้วก็ไปแข่งในศึกกันพลา Battle เออ ถ้าบอกเงี้ยเชื่อ แต่ถ้าบอกว่าดีไซน์เนี้ยอยู่ใน Seed Freedom เนี่ย ไม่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  no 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 อย่าอย่าน่าจะไม่ใช่ภาพจริงแน่ๆสำหรับผมนะสำหรับผมนะ ของ Freedom แล้วก็ Justice เนี่ย ผมให้ ห้าสิบ ห้าสิบ อ่ะผมให้ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกัน แต่ของ Destiny เนี่ย ผมแม่ง แปดสิบ ยี่สิบ เลย แปดสิบ คือไม่เชื่อนะ แปดสิบ คือไม่เชื่อ ยี่สิบ คือเชื่อ อืม มัน มันเป็นอะไรที่พูดค่อนข้างยาก ใช่ครับ ถูกต้อง มัน มันพูดยาก เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าตอนนี้เรายังเชื่อไม่ได้แล้วกัน เออ เรายังเชื่อไม่ได้แล้วกัน อ่ะ งั้นผมจะสรุปเรื่องรูปหลุดแล้วกันนะ รูปหลุดของ Mobile Suit ทั้งสองเครื่องก็คือ Justice กับ Freedom เนี่ย หลุดมาจากจีน หลุดมาจากประเทศจีนนะครับผม เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เวยโบมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เออ เหมือนแบบมีคนจู่ๆแบบ คนก็โพสต์ลงมาว่า เออ เนี่ย เนี่ยเป็นดีไซน์ของ Freedom กับ Justice ในภาคใหม่นะ อันเนี้ยผมเชื่อ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ Destiny เนี่ยผมหาที่มาไม่ได้ว่าไอ้รูปเนี้ยมันหลุดมาจากไหน เพราะฉะนั้น Destiny เนี่ยความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อย แล้วผมเชื่อว่า เฮ้ย ยี่สิบ ปีอะ ถ้า ยี่สิบ ปีมึงดีไซน์อย่างเงี้ย กูว่าแม่งไม่ใช่แล้ว ผมก็เลยไม่ปักใจเชื่อว่ารูปพวกเนี้ยมันจะเป็นรูปจริง อ่ะ ตามนั้นแล้วกันเนอะ ผม ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ อ่ะ ผม ผมไม่เชื่อว่ามันเป็นรูปจริง Destiny เนี่ยยิ่งไม่เชื่อใหญ่เลย แต่ถ้าเป็น เอ่อ Justice กับ Freedom เนี่ย อ่ะ โอเค อันเนี้ยยัง ยังพอมีแนวโน้มว่า เออ กูอาจจะเชื่อสักนิดนึง แต่ไม่เชื่อเยอะกว่า <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมประมาณนั้นอย่าอย่าพึ่งด่านะอย่าพึ่งด่าซันไลท์อย่าพึ่งด่าลุงบันนะเพราะอันเนี้ยมันหลุดมาจากจีนโอเคป่ะโอเคป่ะตามนั้น ถ้า ถ้าภาพหลุดเป็นของจริง ยอดขายจะตกไหม มันมันตอบยากครับคือเราเราอาจจะไม่ชอบแต่อาจจะมีคนชอบก็ได้ เอออาจจะมีคนชอบก็ได้คือคือผมผมผมไม่อยากถามว่าท่านผู้ชมชอบไหมนะเพราะว่ามันมันยังไม่ใช่ของจริงอ่ะเออถ้าถ้าสมมุติว่าเราไปบอกว่าเอ้ยชอบเปล่าหรือไม่ชอบมันจะเป็นการด้อยค่าไงเพราะฉะนั้นยังไม่ถามแล้วกันเนอะ